นี่ล้อธรรมดาครับผม สาเหตุที่เขาถามว่าทำไมล้อใส่ล้อธรรมดาได้ไหมเนี่ยครับผมที่เราใส่ไม่ได้ ล้อหน้าไม่หมุนแล้ว เอ้ยล้อหน้าไม่หมุนนะ อ๋อดูบ้างดา ล้อหน้าไม่หมุนแล้วล้อหน้า เอ้าแต่กี่ไม่ดูเลย ถอยก่อน เดี๋ยว ถอยก่อนเลย <laughs> ล้อหน้าไม่หมุนแล้ว <laughs> เนี่ยใจที่ผมว่าต้องเปลี่ยนล้อหน้าครับผม <laughs> ดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าดินจุกเต็มเลยครับผม <laughs> นี่เลยล้อหน้าแล้วก็อันนี้ต้องเปลี่ยนด้วย ครับผมมันฟรีมันลื่นครับผมล้อนี่จะวิ่งได้แต่ทางเรียบดูข้างหน้าเลย ขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งหลังกันแต่นี้นั่งถ่วงหลังเลย เอาติด เนี่ยล้อมันฟรีหมดเลยครับ นั่งไม่ได้แต่นั่งล้อหน้ามันจม นี่กันนี้ยังไม่เสร็จนะมาเทสลองก่อนเห็นไหมมันจะฟรีลื่น เอา ติดไม้ก็ติดแต่ก็ลื่นแล้วครับ แต่มันก็วิ่ง2ล้อได้นะครับผม นะ ท่อ หาจังหวะนิดนึง ล้อหน้า <laughs> เต็มเลยครับผมล้อหน้า นี่สาเหตุที่ผมเปลี่ยนล้อหน้าครับผม เอาคันนู้นมาขี่ไหมเดี๋ยว เอาอีกคันหนึ่งมาขี่ดูไหม
ได้อยู่
เอาอีกคันมาขี่ดูเดี๋ยว
ตั้งไว้ดีๆนะ
ไปดับข้างในเลยนี่ครับผมยาที่ต้องใช้ต่อรอบผม เดี๋ยวผมเอาอีกคันมาเปรียบเทียบให้ดูครับผม อีกคันมาเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละใส่ได้
ฮะ ใช้ได้อันละ นี่ครับผมจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผมเขาถามว่าล้อหน้าจะเป็นต้องเปลี่ยนไหม ถึงไม่เปลี่ยนยกชุดก็ต่อให้มันสูงหน่อยครับผมอย่างน้อยก็จะได้ดีกว่านี้
เปลี่ยนให้ดีกว่า
เปลี่ยนนี่ดีกว่าลูกพี่ว่า ครับผมเดี๋ยวผมเอาอีกคันมาเทียบให้ดูครับผม